ประหยัดจนกินน้ำก๊อก ยอมประหยัดทนกินน้ำก๊อก แอนนี่ บรู๊คเล่าชีวิตสุดรันทดหาเงินทุกทางเพื่อเลี้ยงลูก เรื่อง single mom สาย strong คงต้องยกให้สาวแอนนี่ บรู๊คคุณแม่ของน้องทีคายุที่ล่าสุดออกมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตไปทำงานหาเงินเลี้ยงลูกถึงต่างประเทศ เลี้ยงลูกยังไง เขาเคยถามหนูว่า เราเกิดมาทำไม ช่วงประมาณสิบขวบเราก็ตกใจ เพราะมันเป็นคำถามที่เราเคยถามตัวเองเมื่อสมัยที่เราอายุประมาณนี้ เราก็ให้คำตอบว่า เราเกิดมาเพื่อที่จะหลุดพ้น คือการที่เราจะต้องสละให้แล้ว เราก็จะหลุดพ้นสมมติถ้าเราได้เป็นผู้ให้และได้เสมอบางส่วนของเรา อย่างเช่นเรามีเงินเท่านี้เราเก็บไว้เรามีสิทธิ์ เราใช้เต็มที่สักประมาณแปดส่วนแบ่งสักสองส่วนไปแบ่งปันให้กับคนอื่น อยู่บ้านทุกวันนี้ก็ต้องประหยัดมากๆ เสื้อผ้าของตัวเองก็ไม่ได้ซื้ออย่างกับลูกเราต้องมีความอดทน และมีจิตวิทยาค่อนข้างเยอะ เราต้องเป็นทั้งแม่และเป็นทั้งเพื่อนให้กับเขาถ้าเขามีปัญหาอะไรเราต้องสร้างความไว้วางใจ ให้กับเขาสิ่งที่เขาพูดกับแม่จะเป็นสิ่งที่ไม่ผิด เราต้องทำให้เขาเชื่อใจให้ได้ไม่ว่าเขาจะทำอะไรผิดมาสิ่งแรก ที่เขาจะโดนไม่ใช่ไม้เรียว ไม่ใช่สายตาที่มองเขาด้วยการเข้าใจผิด เราต้องถามเขาว่าหนูจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีเรามาช่วยกันไหม ภูมิใจกับเขาเรื่องอะไรบ้าง เขาเป็นคนที่มีความคิดเราคิดว่าคำพูดหลายคำไม่คิดว่าจะออกมาจากปากเขา เรารู้สึกว่ามันชื่นใจจังเลยรู้สึกว่า เรามาถูกทางในการที่เราเลี้ยงเขาแบบนี้อย่างคำพูดที่เขาบอกว่าโชคดีที่เกิดมาเป็นลูกเรา เรารู้สึกภูมิใจมาก ไม่คิดว่าเราจะมีวันนี้ได้